เอ็ม บี เค Center เฉลิมฉลองโฉมใหม่ NewEpisode คอนเซ็ปต์ MBK MB Cool สร้างปรากฏการณ์แฟชั่นโชว์ไอดอลครั้งแรกของเมืองไทย กับ MBK Idol Fashion Week บนรันเวย์สุดปังกับกองทัพนายแบบนางแบบกว่า เก้าสิบ ชีวิต นำทีมโดยศิลปินสุดฮอตจากค่าย Star Hunter Entertainment คิมมอน คอปเตอร์ บาส และดุล รวมถึงศิลปินจาก เค เอส Gang อย่างโฟมิกและสกายไลน์ โดยงานนี้ยังได้แฟชั่นดีไซเนอร์ชื่อดังของเมืองไทยอย่างกุ้งคูมิต้า มาร่วมสร้างสรรค์โชว์สุดตระการตาอีกด้วย
ก็ต้องบอกก่อนว่า MBK Idol Fashion Week เป็นครั้งแรกที่จัด แล้วก็ทาง MBK ว่าจะจัดตั้งแต่ปีนี้อะค่ะ มีทุกๆปีในปลายปีนะคะ ซึ่งจริงๆ ครั้งนี้เนี่ยในโชว์นี้เนี่ยยังไม่ได้มีเสื้อผ้าของกุ้ง ต้องบอกก่อนว่าเป็นแบรนด์ที่มีใน MBK และเป็นแบรนด์ที่กำลังจะมี Pop Up ใน MBK ซึ่งครั้งนี้เนี่ยกุ้งก็ได้ดีไซเนอร์น้องใหม่ก็คือ It's Banky เนี่ยถือว่ามาทำลุคและก็styling ทั้งหมด แล้วก็ คืออยากให้รุ่นใหม่ได้ได้เกิดขึ้น แล้วก็เชื่อว่าปีหน้าเนี่ยค่ะ เราจะรวม young designer แล้วก็แบรนด์ชั้นนำที่เป็นแบบที่ไม่ได้มี pop-up ที่ไหน หรือว่าไม่มีโอกาสคนที่มีฝีมือแล้วไม่มีที่ไปลงทุนร้าน เดี๋ยวนี้ขายแต่ออนไลน์ แต่ลูกค้าอยากจับของจริงค่ะ เราจะทำ pop-up ให้โอกาสกับ young designer ที่นี่นะคะ มาโชว์ผลงานแล้วคุณจะคัดเลือกเข้ามาโชว์ โดยแบ่งเป็นรอบๆ เชื่อว่าปีหน้าจะมีรอบเยอะแยะเลย แล้วก็เปิดโอกาสให้กับ เราบอกแล้วว่าเราเป็น Idol Center แต่กติกาก็คือคุณต้องมา cast Idol เดิน ก็คือเป็นการร่วมกันตามคอนเซปต์ของ Idol Exchange กับ MBK ด้วยเหมือนกัน Idol Exchange ก็คือการแลกเปลี่ยนของ Idol ในหลาย ๆ รูปแบบไม่ว่าจะเป็น music ไม่ว่าจะเป็นแฟชั่น หรือในรูปแบบต่าง ๆ ค่ะ
คือผมเหมือนแยกออกเป็นสอง
พูดดังๆ
part ครับ part แรกคือเป็นคอนเซปต์เป็นคอนเซปต์ที่ใช้ได้ในชีวิตประจำวันหมายความว่าเราก็จะเห็นในชีวิตประจำวันไม่ได้รู้สึกว่าแบบสิ่งนี้มันแบบดูไกลเกิน ผมอยากให้ทุกอย่างมันดูจับง่าย ดูจับต้องได้ครับ ส่วนคอนเซปต์ที่สองเนี่ยด้วยความที่เสื้อผ้ามันมีความมินิมอลเราก็เลยทำให้มันดูแบบ up ขึ้นนะครับให้มันดู grand ขึ้นให้มันดูแบบไปงานอีเวนต์มากขึ้นอย่างเงี้ยครับแล้วก็จริงๆที่ทำเซตสองมาเพราะว่าคิดถึงการออกอีเวนต์มากรู้สึกว่าตั้งแต่โควิดมาการออกอีเวนต์แบบน้อยมากแบบทำให้รู้สึกว่าแบบผมก็เลยทำเสื้อผ้ามาให้รู้สึกว่าเฮ้ย
ต้อง
ตอบโจทย์ตอนที่เราแบบหยุดทำอีเวนต์ไปก็คือแบบทำทำทำมาแบบ
ต้องบอกก่อนว่าน้องน้องแบงค์เนี่ยทำโชว์ตัวเองครั้งแรก
ครับผม
เพราะเดิมเนี่ยขายออนไลน์กุ้งก็พยายามหยิบยื่นคนที่มีความสามารถเพราะเขาเองมาจาก
ใช่ฮะ
The Face ใช่ไหมคะ มาจากสายนี้ก็อยากจะผลักดันแล้วก็อยากจะประกาศตรงนี้ค่ะ ให้ young designer รุ่นใหม่ที่ไม่มีเวทีค่ะ ที่นี่แหละค่ะ ที่จะเปิดกว้างสำหรับพวกคุณ และนอกจากนั้นเรายังอยากจะฝากเนี่ยค่ะศิลปินสุดฮอตสำหรับพี่กุ้งในดวงใจตลอดกาล ด้วย
วันนี้สนุกมากเลยครับ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ยินดีที่พี่กุ้งชวนให้มาโชว์ในวันนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นอีเวนต์แรกเลยหลังจากกลับจากเม็กซิโกที่เรามาที่นี่ แล้วก็วันนี้ได้เจอคนมากมายแล้วแบบได้สนุกได้จอยก็มีความสุขมากขอบคุณมากๆที่ให้เกียรติพวกเราโฟร์มิกซ์ครับ
ครับผมก็เอาง่ายๆก็คือเป็นเกียรติแล้วก็ยินดีมากๆครับที่ได้ร่วมเชิญแล้วก็ขอบคุณมากๆครับที่เชิญมา แล้วก็สนุกมากๆเลยครับงานวันนี้ เป็นการโชว์ครั้งแรกเพลงเราด้วยครับ เพลงที่เพิ่งปล่อยไปเมื่อ
ใช่ครับ
เอ๊ะได้ข่าวเพิ่งปล่อยซิงเกิลชื่อเพลงอะไรนะฝากเลย
วันก่อนๆโลเลย
Roller Coaster ครับฝากด้วยนะครับ
ใช่ได้ พี่กุ้งขายของอีกเนาะนิดนึง ได้ข่าวว่ากำลังจะถ่าย เอ็ม วี ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ก็ตอนนี้เรามีเพลงที่เพิ่งปล่อยไปชื่อเพลง Roller Coaster นะครับ แล้วก็ปีหน้าเรามีเป็นลาตินอเมริกาทัวร์นะครับ ตอนนี้มีสี่ประเทศเป็นเม็กซิโก
ใช่ครับ
บราซิล เปรู อาร์เจนตินานะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็รอติดตามพวกเราโฟร์มิกซ์ด้วยนะครับ
ครับ
โอเคครับแล้วพี่กุ้งนะครับมีอะไรบ้างปีหน้าพวกเราจะได้เห็นอะไร
Idol Exchange ค่ะ เอา แปด เก้า นี้เลยค่ะ ของว่าจะได้จัดนะคะ ก็คือวัน Idol in Wonderland ค่ะ ก็ตรงกับวันเด็กแห่งชาติด้วย แต่เราต้องบอกก่อนนะคะว่าเราจะตรวจเข้ม แล้วก็ทุกคนไอดอลที่มางานตรวจ เอ ที เค แล้วก็ถ้าผลไม่ได้เราไม่ให้ ตอนนี้ไอดอลหลาย ๆ วงนะคะ ยอมฉีดเข็มสามกันหมด เพื่อจะให้ทุกคนปลอดภัย เราต้องเราคงต้องฉีดวัคซีนแล้วอยู่กับมันค่ะกุ้งเชื่อว่าโควิดไม่ไปไหน อยากให้เนาะพวกเรามีผลงาน พวกเราก็อยากอยากจะมีพื้นที่ให้เด็กๆได้ปล่อยของ ต้องบอกกันว่ากุ้งพูดความในใจเลยว่าโฟร์มิกเนี่ยกุ้งภูมิใจมากๆ เพราะว่าหนึ่งกุ้งเจอเขาเขาขึ้น stage Idol Exchange เนี่ยเป็นครั้งแรก แล้วก็วันนี้เขาไปถึงเม็กซิโกแล้วจะไป เป็นตัวแทนประเทศไทยที่ไปดังในลาตินอเมริกามากๆ ดูจากยอดของ เอ็ม วี แล้วก็ตามกุ้งคิดว่าอยากให้เวที Idol Exchange เนี่ยมันทำให้โตแบบนี้ไม่ใช่แค่วงโฟร์มิกจะมีสกายไลน์และยังมีอีกหลาย ๆ วงที่ที่อยากให้มาชมนะคะ ในงานเราเรามีตอนนี้ เจ็ดสิบแปด วงที่รวมกันอยู่แล้วสลับกันมาโชว์ อยากให้ พี่ๆสื่อช่วยสนับสนุนไอดอลไทยที่อาจจะไม่ได้เป็นค่ายยิ่งใหญ่หรือว่าแล้วแต่เราเชื่อว่ามันมันก้าวไปได้เพราะว่าเขาพยายามมากผลงานมันบอกแล้วไม่ว่ารวมถึงผลงานดีไซเนอร์รุ่นใหม่ด้วยค่ะ ต้องบอกว่า Idol Change ครั้งที่จะจัดนี้จะเป็นครั้งที่ สิบเอ็ด นะคะ เราจัดมา สิบเอ็ด ครั้งตั้งแต่กุ้งแถลงข่าวเมื่อประมาณปีครึ่งแล้วบอกว่าจะเอา T-Pop กลับมาตอนณวันนั้นเนี่ยไม่มีใครเขาบอกว่าเราบ้า เราบอกว่าเพลงไทยโคตรเพราะเลย ได้ยินหรือยังคะ โฟร์ Mix เป็นเพลงที่ดีแต่คนน่ะนิยมต่างชาติอยากให้เสพค่ะเพลงไทยคุณภาพดีๆยังมีอีกเยอะ แล้วบอกเลยว่าที่อยู่ในกลุ่มเราเนี่ย เจ็ดสิบแปด วงนี่เพลงแบบดีๆเยอะมาก ตัว It's Monkey เองก็มีเพลงด้วยเหมือนกัน เป็นศิลปินในอีกค่ายหนึ่งซึ่งก็มาโชว์กับเราด้วยเหมือนกันค่ะ ก็เดือนนี้นะคะ ก็เสาร์อาทิตย์หน้าเลยค่ะ แปดกับเก้า ก็ Idol in Wonderland จะ Wonderland ยังไงเนี่ย ต้องมาติดตามค่ะ ครั้งหน้าเนี่ยโฟมิกอาจจะไม่ได้มาร่วมโชว์กับเรา เพราะว่าเตรียมตัวที่จะไปทัวร์จะฝึกซ้อม แต่ก็ได้ส่งวงในค่ายมา
สกายไลน์
มีใครมาบ้างอ่ะ
เยอะแยะเลยครับ ก็ศิลปินจากหลาย ๆ คนจากในค่ายครับ ก็จะมีเช่นอย่างเช่นพี่ๆ Skylight Two Player แล้วก็โนเซเว่นประมาณนี้ครับ
โนเซเว่นเว่น
เยอะมากๆ แล้ววงอื่นๆอีกมากมายก็กุ้งกุ้งฝากนะคะ กุ้งตั้งใจทำ Idol Change กับที่ เอ็ม บี เค ให้เป็น เอ็ม บี เค Idol Center แล้วก็อยากให้ทุกท่านช่วยสนับสนุนเด็กไทย แล้วก็ให้เขาไปถูกทางมีพื้นที่ให้เขาได้ปล่อยของกันนี่คือเป้าหมายของกุ้งเลย บอกเลยว่าบัตร สองร้อย บาทมันถูกมากๆ กับการจัดงานที่เราพยายามทำอยู่ตอนนี้ โดยที่เรายังไม่ได้มีสปอนเซอร์ใดๆ ทุกคนจะเห็นชัดเจน แต่กุ้งยืนยันว่าจะจัดต่อไปอีก สาม ปีค่ะ ถึงแม้จะไม่มีใครมาสนับสนุนก็ตาม